ลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติเอาสติเดียวต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สติโอเคครับลองดูนะครับสามสี่
ให้ชักก่อน สติเดียวก่อน สติสติสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติหอยครบสามเที่ยวก่อน
ลองดูนะครับสามสี่สาม
สติสติสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติเอาเลยครับสติคู่หันหน้าเข้าหากันครับ เดี๋ยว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 หันหน้าเข้าหากัน
ไปต้องมี สติ
เอาสติคู่หันหน้าเข้าหากันจับคู่กัน สติ ติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติอีกครั้งหนึ่งสติสติสติ สองเที่ยวสองเที่ยวจึงจะยี่สองเที่ยวสองเที่ยว สติ รับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ ต้นต้นครูเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว อ้าวนี่คุณครูครับคุณครู การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติสองเที่ยวสติสติสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติเย้ ต้องเย่ครับไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ สติสติสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติเย้สติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ สติสติสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติเย้ เที่ยวที่สองนะครับการจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ สติสติสติ ระลึกรับรู้ดำริ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติเย้ นะครับ เอาแถวตรงสติ สติสติสติ ระลึกรับรู้ดังนี้ การจะทำสิ่งใดไม่พลาดพลั้งไปต้องมีสติ